สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่กับกล้องหน้านะคะของ vivo นะคะ วาย สาม หก สี่ จี นั่นเองนะ นี่เราก็มาถ่ายกันให้ดูนะคะ ว่ากล้องหน้าเขาเนี่ยคมชัดแค่ไหนนะคะเนี่ยแกใครอยากไปถ่าย vlog นะคะ ใช้ตัวนี้ได้เลยประหยัดราคาย่อมเยานะคะ เข้าถึงง่ายมากๆเลย นี่อันนี้เป็นแสงช่วงแบบตอนแบบเย็นๆแล้วนะคะ แต่ก็คือยังให้ความแบบสวยคมชัดอยู่เลยอืมเป็นไง เอาไปถ่าย vlog ได้แบบสวยๆเลยนะคะ ใครเป็นสาย vlog นะ ใช้ตัวนี้ได้ด้วยเลยนะคะ สวยนะ ว่าไม่ได้ นี่ อันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะนะคะ ช่วงเย็น อุ้ยดูดิ ยิ่งโดนแสงยิ่งสวย ต้องจัดแล้วนะ เฮ้ย แสงสวยมาก แล้วตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นกล้องที่เอ่อธรรมชาติเลยนะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะคะทุกคน อุ๊ย